พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการติดต่อกับเจ้าพนักงานบังคับคดีครับ การติดต่อกับเจ้าพนักงานบังคับคดีนั้นนะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ท่านควรตรวจสอบว่าคดีนั้นศาลใดเป็นผู้ออกหมายบังคับคดี ซึ่งหากเป็นศาลจังหวัดใด ท่านก็สามารถติดต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีจังหวัดนั้นๆได้ครับ และหากเป็นศาลในกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันกรมบังคับคดีได้เปิดทำการสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร หนึ่งถึงหก เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการติดต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ด้านการบังคับคดีแพ่ง เช่น การยึดทรัพย์สิน ขับไล่ รื้อถอน อายัดทรัพย์สิน จำหน่ายทรัพย์ และวางทรัพย์ ซึ่งได้แบ่งตามเขตอำนาจศาลครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ